ใช่ อันนี้พูดตรงๆ อย่าละล่าละลวงชีวิตพี่เลย
ถือว่าเป็นเรื่องของพี่
ถือว่าเป็นเรื่องของพี่ เพลงอหย่างดีเนาะบี เนี่ยกสิหอดงานแล้ว
เออ เป่าแคนก็ได้
ใช่เรือเป่าแคน
เป่าแคนดี
ตีกลองก็ได้พ่อ
ตีกลอง
ไล่สัวสะเนน
ไอ้มนแคนเนี่ยแคนไอ้
เสียงแคนเล่นจากแม่นชัน หล่อเลี้ยงคนเหงา
ส่วนมากคุณดิวก็ร้องได้หมด
ทางบ้าน
แต่ร้องไม่จบแค่นั้นเอง
<laughs> เว้ยบีจบ
แม่บูลลี่เหรอ
มี
ร้องได้ไม่ได้บูลลี่
ฮะ จริงๆดิวมีเพลง
ร้องได้หมด
ไม่จริงๆมันมีเพลงของดิวที่ยังไม่ปล่อยคือเพลงเอาพูดตรงๆนะดังวันนี้มีชื่อเสียงแล้วเพลงหอบฝัน พี่ดิวจะร้องให้ฟังใครอยากฟังกดหนึ่งพี่ดิวอ่ะมีซิงเกิลเพลงเนี้ยออกมาแต่ว่าพี่อ่ะไม่เคยร้องให้ใครฟังเลยนะ
ใช่
แบกฝัน
แบกฝัน
แบบฝัน
แบกฝัน ใครจะฟัง
คือถ้าจำได้คือสุดยอดเลยนะ
จำได้เพลงนี้จำได้ใช่
อ้าวเหรอ เลิศ
คือถ้าเพลงนี้ปล่อยไปทุกคนว่าจะดังไหมลองฟังดูนะ
ให้กดใจก่อนพ่อเดี๋ยวค่อยร้อง
ไม่เอาแบบพี่อาจจะร้องพี่เป็นคนร้องเพราะเพลงไม่เพราะนะอันนี้บอกก่อนทุกคน
อ่า
ร้องได้แต่ร้องอาจจะไม่เพราะนะครับ
เริ่มเลย
ให้ร้องเหรอ แบกฝันนะแบกฝันมาเจ็บปิดรอยเย็บด้วยคำว่าสู้ บ่มีคนโห ว่าต้องเหนื่อยต้องท้อสำใด อยู่กับน้ำตาเจ็บจนชาแทบสิขาดใจ อยากแพ้ก็แพ้บ่ได้ ลมหายใจบ่ยอมให้เศร้า หลังชนฟ้าหน้าเกียขี้ดิน สองหูได้ยินแต่คำเหยียดหยาม บ่มีผู้ใดเคียงข้างก็ย้อนว่าฐานะมันจน ต้องอดมือกินมือกอดตัวเองนี่บอกคำว่าชีวิต คน แต่ก็พร้อมอดทนเพื่อวันนั้น วันที่ฝันของเฮาเป็นจริง ถ้าแน่เด้อความฝันกำลังสิไปหา ถึงเส้นทางสิมีน้ำตาอยากให้ฮู้ว่าบ่เคยท้อใจ สิยอมแบกฝัน เพื่อไปถึงคำว่าเส้นชัย เดิมพันทุกลมหายใจ ด้วยคำว่าสู้บ่ท้อ เพื่อฝันที่รอ คำว่าสักวันต้องเป็นความจริง ปรบมือ
เออ เลิศ
ไม่เคยปล่อยให้ใครฟังเพราะว่าเพลงนี้
ครั้งแรก
อัดไว้แล้วก็ไม่กล้าปล่อยเพราะว่ารู้สึกว่าก็คงไม่ดังหรอกมันเป็นเพลงแบกฝันที่แต่งมาจากชีวิตจริงพี่ดิวอันนี้พี่บอกเลย เหมือนแบบเพลงเหมือนแบบท่อนฮุกที่แบบว่าพี่ไม่เคยอันนี้ลิขสิทธิ์ดิวนะแบบมันเป็นเพลงของดิวแล้วก็น้องดิวพีรพลน่ะแต่งให้ ถ้าเนเด้อความฝันกำลังสิไปหา ถึงเส้นทางสิมีน้ำตา อยากให้ฮู้ว่าบ่เคยท้อใจ สิยอมแบกฝันเพื่อไปถึงคำว่าเส้นชัย เดิมพันทุกลมหายใจ ด้วยคำว่าสู้บ่ท้อ
เล
เพื่อิฝันที่รอ
ศ
คำว่าสักวันต้องเป็นความจริง
อ่าปรบมือ เป็นไงล่ะ
อยากดู MV ไหมคือพี่ถ่ายทุกอย่างเกือบเสร็จหมดแล้วเพราะเหลือแต่ MV หน่อยนึงเพลงแบกฝัน แมนพี่น้องกะจริงๆเพลงเนี้ยเชื่อไหมว่าก่อนหน้าที่คนจะดูพี่อ่ะ 5,400 คนคือพี่ซุ่มทำเพลงเพราะว่าพี่คิดว่าทำไงก็ยังไม่ดังสักทีเข้าใจไหมทุกคนคือทำยังไงว่าจึงจะดังก็เลยแบบไปซุ่มทำเพลงเป็นอัลบั้มถามพี่เลขาได้เลยอันนี้เรื่องจริง
ใช่ค่ะใช่
ใช่เพราะว่าดิวอ่ะตั้งใจร้องเพลงดิวอยากไปเป็นนักร้องเพราะว่าทำยังไงก็ไม่ดังสักทีแต่พอมันมีกระแสที่พี่ดิวไปช่วยเหลือ คุณยายละคุณแม่ลำเพยคือแบบ โหแบบเหมือนบุญกุศลมาแบบเนี่ยใช่ครับ ใช่
สู้นาน
เพราะไหมทุกคนอันนี้พอฟัง คือเสียงพอฟังได้ไหมเอาพูดตรงๆนะเอาแบบไม่ต้องอวยพอฟังได้พอมันแหงดหูไหมเป็นแหงดหูป่ะครับ
เสียงนุ่มดี
ใช่มีเพลงแบกฝันแล้วจำได้ทุกอันนี้เพลงเนี้ยถ้าใครเล่นดนตรีได้นะบีเอ
จริง
้ยจริง
คือต้องแบบซึ้งอ่ะฟังครั้งแรกคือน้ำตาไหลเลยนะโห
ใช่มวนจ้าเพราะมากร้องใหม่ได้ไหมเพิ่งมาค่ะ <laughs> บางคนฟังเพลงเนี้ยร้องไห้เลยนะ แบกฝันมาเจ็บ ปิดรอยเย็บด้วยคำว่าสู้ บ่มีคนหู ว่าต้องเหนื่อยต้องท้อส่ำใด อยู่กับน้ำตาเจ็บจนชาแทบสิขาดใจ อยากแพ้ก็แพ้บ่ได้ ลมหายใจบ่ยอมให้เศร้า หลังส้นฟ้าหน้าเกียกขี้ดิน สองหูได้ยินแต่คำเหยียดหยาม บ่มีผู้ใดเคียงข้างก็ย้อนว่าฐานะมันจน ต้องอดมือกินมือกอดตัวเองนี่บอกคำว่าชีวิตคน แต่ก็พร้อมอดทน เพื่อวันนั้น วันที่ฝันของเฮาเป็นจริง
นี่ใส่ดนตรีเข้าไปพอเลยนะ
ถ้าแน่เด้อความฝันกำลังสิไปหา
ไป ไป
ถึงเส้นทางสิมีน้ำตาอยากให้ฮู้ว่าบ่เคยท้อใจ
เลิศ
ก็สิยอมแบกฝันเพื่อไปถึงคำว่าเส้นชัย เดิมพันทุกลมหายใจ ด้วยคำว่าสู้บ่ท้อ เพื่อฝันที่รอเอาไหม คำว่าสักวันต้องเป็นความจริง ปอเปอร์
จังหวะได้ เลิศ
ขอบคุณครับแวบแรกนึกว่าณเดชน์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวตั้งใจร้องวันนี้มันขายของมาหลายวันครับก็เลยเสียงแหบเสียงแห้งไปหน่อยนะครับฝาก support ด้วยนะถ้าปล่อยเพลงนี้ไป ดิวว่าน่าจะแบบคนน่าจะแบบติดตามอยู่
เดี๋ยวว่าคนแคปไปแล้วเนี่ย
ใช่
ฮะนะ
ตามเรียกว่ามีคนแคป
แบกฝันเหรอ
มีคนแคปไปแล้วเชื่อว่า
ที่รักอย่าเพิ่งไปเมาเรื่องเสียงพี่นะพี่เสียงแหบวันนี้ ขอบคุณครับ
ใช้เสียงมาหลายวัน
เพลงพ่อเนี่ย
ฮะ
พี่ดิวร้องเพลงพี่ดิวปล่อยเพลง
มองไปพี่ดิวคล้ายณเดชน์มากขอบคุณครับจริงเหรอครับณเดชน์หรือนะ
อันนี้น้าดิว
ณเดชน์หรือนะเอาดีๆ
นะจ๊ะจะบอกให้
น้าดิว
ขอบคุณครับ
เสียงตึมตั้ม
นี่นี่ล่ะเอาซะหน่อยข้างหลังอะ
นะเสียงตึมตั้มนี่มาลืมตึมตั้ม
จะเป็นอะไรก็ขอให้เป็นคนดีพี่แกไม่รอด สำหรับดิวนะพี่ไปเปลี่ยน ชื่อ TikTok พี่ก่อนนะ
<laughs>
<laughs> เป็นอะไรก็จะเกิดมาเป็นเพศไหนจะเป็น
ส่วนเรามาฟังล้ำ
ใช่จะเป็นอะไรก็ช่างขอให้เราเกิดมาเป็นคนดีมีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีจิตที่นึกคิดได้แล้วก็เวลาทำผิดก็ต้องรู้สึกว่าตัวเองทำผิดแล้วก็ขอโทษขออภัย อะไรใครจะให้อภัยไม่ให้อภัยมันแล้วแต่ชีวิตคนนั้น เราไม่สามารถไปห้ามใครให้หายใจหรือหยุดหายใจได้นอกจากตัวคนนั้นเพราะฉะนั้นดิวอยากจะบอกว่าวันนี้ดิวกลายเป็นสายน้ำไปแล้วทุกคนใครมากระทุ้งดิวดิวก็ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรหรอกครับเพราะว่าดิวผ่านมันมาแล้วนะครับ การที่เราเติบโตวันนี้นั่นหมายถึงว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองได้ ถ้าเราพัฒนาจิตวิญญาณแล้วปรับทัศนคติแล้วก็เรามองตัวเองในเชิงบวกหรือทำให้คนอื่นได้ฟังคำพูดเราแล้วมีแต่พลังบวก ดิวว่ามันเป็นบุญกุศลมากในวันนี้แต่วันที่ผ่านมาเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อะไรที่มันเกิดขึ้นล้วนมันเกิดขึ้นไปแล้วคุณไม่สามารถ หมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปได้แต่คุณทำวันนี้ให้มันดีที่สุดได้จำคำพี่ดิวไว้นะทำไมพี่ดิวประสบความสำเร็จเพราะว่า ในความคิดและหัวคิดพี่ไม่อยากมานั่งทะเลาะกับใครแต่ถ้ามันเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ สุดท้ายแล้ว การให้อภัยกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แค่นั้นเลยครับ
ใช่แยกย้ายทำมาหากิน
กะทาเนเด้อ
ใช่
ความฝันกำลังสิไปหา
ฟัง
ใช่ไหมครับ ถ้าพี่ดิวได้เทศหรือถ้าพี่ดิวได้นั่งสมาธินะ ทุกคนจะสนุกสงบนิ่ง calm down calm down
คำดาว
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วบอกตัวเองว่าวันนี้ เราทำดีกับตัวเองหรือยังเราพอใจกับชีวิตตัวเองหรือยังเรา happy กับสิ่งที่เราเป็นอยู่หรือยังหรือเรา อยากด่าคนหรือเราอยากทะเลาะกับคนหรือเราอยากพูดอะไรไม่ดีกับคนพูดกับพี่ดิวได้ เพราะเดี๋ยวพี่ดิวจะเป็นคนรองรับอารมณ์เองแล้วหลังจากนั้นเมื่อพูดระบายออกมาแล้วรู้สึกดีไหม รู้สึกดีไหมครับถ้ารู้สึกไม่ดี ก็พยายามทำให้ตัวเอง มีความเขาเรียกว่ามีอารมณ์เย็นลง พี่ดิวก็ไม่ใช่ คนที่มาเกิดมาแล้วเป็นพระอิฐพระปูน พี่มีลมหายใจมีจิตวิญญาณมีความโลภรักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่เมื่อวันนั้นที่ผ่านมาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายคนน่ะไปคอมเมนต์ว่าพี่แบบอุ๊ยวันนี้ใจดีแล้วเหรอพูดดีแล้วเหรอจริงๆ โดยหลักของชีวิตมนุษย์นะไม่มีใครมานั่งหงุดหงิด24ชั่วโมงแล้วไม่มีใครอยาก toxic 24ชั่วโมงแต่เมื่อวันหนึ่งมันเกิดขึ้นไปแล้วพี่คือมนุษย์มีเลือดเนื้อเชื้อไข มีจิตวิญญาณมีกายหยาบเพราะฉะนั้นกายของพี่อาจจะไม่ได้สะอาด 100% บางทีมันอาจจะมีสิ่งสกปรกบ้างแต่ว่าวันนี้พี่สำนึก พี่พูดกับแฟนคลับเลยนะพี่สำนึกในบางสิ่งที่พี่ทำลงไปแล้วพี่ก็ move on กลับมาแล้วส่งพลังบวกส่งพลังดีๆต่อกับทุกคน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกมาคือออกมาจากจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณที่แท้จริงในวันนี้นะครับมันเวลาทุกครั้งที่มีความสุขแฟนคลับเป็นไหมคือไม่ได้อยากด่าไม่ได้อยากทะเลาะอะไรกับใครเลยเนี่ยมันโล่งอะใน memory ในกราฟในแกนสมองหรือใน ทุกทำนองท่วงท่าของร่างกายและจิตวิญญาณหรือแบบแม้กระทั่งลมหายใจตัวเองยังกำหนดได้ตอนนี้คือมันแบบ
สบายสบาย
สบายใจใช่ใช่ครับ ส่วนใครจะคิดอะไรเป็นอื่นเรื่องของเขาใครจะว่าอะไรเป็นอื่นเรื่องของเขาใครจะพูดถึงเราไม่ดีเรื่องของเขา เพราะสุดท้ายแล้วพี่ดิวบอกเสมอว่า เราก็ต้องเคี้ยวข้าวด้วยปากของตัวเราเอง ต่อให้คุณแม่เคี้ยวข้าวให้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลืนข้าวด้วยตัวเอง วันนี้นะครับตอนที่พี่ดิวบวชเชื่อไหมพี่ดิวได้ฉายาอะไร ธีรธรรมโม ผู้เจริญทางธรรมและปัญญานะพี่ดิวตอนบวชอะ พี่ดิวได้ เขาเรียกว่านามหรือฉายาว่าธีรธรรมโม ชื่อตอนบวช ขอบคุณครับ ด่าพอหรือยังคนที่ด่าสะใจแล้วเนาะถ้าด่าสะใจแล้วยิ้มให้ตัวเอง บอกรักตัวเอง ใช่ครับมาลงที่พี่ดิวได้ พี่ดิวจะขัดเกลาให้อย่างน้อยๆไปเตือนคนเลวให้เป็นคนดีก็ไม่ได้ ไปเตือนคนดีให้เป็นคนเลวบางทีเราก็ยังทำไม่ได้ขนาดเราเตือนใจตัวเราเนี่ย เราเตือนใจบอกใจตัวเองว่าอย่าโกรธนะก็ยังโกรธได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทุกอย่างต้องอยู่ในสติ วันนั้นพี่ดิวอาจจะหลุดไปหน่อยอาจจะพูดจาไม่ดีก็ขอโทษขอโพยขอโทษออกส่งออกสื่อใครจะหาว่าพี่เลวก็เรื่องของเขาแล้วนะครับ รู้แต่วันเกิดไม่รู้วันตายนะโยม จริงๆคนเราอ่ะ รู้วันเกิดคุณโยมไม่รู้วันตายนะ ทุกวันนี้โยมทำดีให้กับใครหรือยังทุกวันนี้โยมให้อภัยใครได้หรือยังสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันสอนให้พี่ดิวรู้ว่า พี่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพอเกิดขึ้นแล้วให้อภัยได้ไหม พูดได้ไหมเล่าได้ไหมเอ่ยได้ไหม ถ้าทำได้แสดงว่า เราชนะใจตัวเราแล้ว แต่ถ้าเราทำไม่ได้เรามีทิฏฐิ เรามีสิ่งต่างๆที่อยู่ในใจเรามีเรื่องติดค้างให้อภัยคนไม่ได้ให้อภัยคนยาก พูดไม่ได้ทำไม่ได้ อันนั้นก็คือหัวใจคุณที่มันขุ่นหมองมัว หรืออาจจะมันอาจจะ ดูสะอาดสำหรับคุณแต่สำหรับเราเรามองว่า จิตใจของใครต่างๆนานา
ตรงเลย
เราไม่สามารถที่จะ ไปทำหรือไปสั่งการได้ เพราะสุดท้ายแล้วหัวใจแต่ละหัวใจของจิตวิญญาณที่มันอยู่ในตัวมนุษย์มันก็ต้อง support ร่างกายนั้น ใครที่เจอ ภาวะต่างๆใครที่เจอ เรื่องราวต่างๆใครที่เจอทางตันในชีวิตใครที่กำลังจะคิดทำร้ายตัวเองหรืออะไรต่างๆพี่บอกตรงๆนะ ขนาดหัวใจของเธอ มันยังเต้นยัง support เธออยู่แล้วเธอจะกล้าหรอกับร่างกายที่เธอเกิดมา พี่พูดให้คิดนะเพราะว่าคนอย่างพี่มีธรรมะในใจมากพอแล้วพี่ก็ให้อภัย ยอมรับ ขอโทษได้ ทุกเมื่อเหตุการณ์นั้นมันอาจจะ ต่อให้เราจะถูกหรือจะผิดหรือจะผิดหรือจะถูก อย่างน้อยๆเราได้เอ่ยออกไปให้เขารู้สึกดีให้เขารู้สึกสบายใจ เท่านั้นเลย ใครที่ติดตามพี่ดิววันนี้ถ้าพี่ดิวได้นั่งฟังเรื่องราวแบบเขาเรียกว่าเทศนาเรื่องธรรมนะทุกคนจะบอกโหพี่ดิวอีก part เนี้ย part นี้คนก็ไม่ค่อยเห็นเนาะพี่บี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางทีถ้าดิวแบบถ้าดิวเย็นน่ะดิวจะรู้สึกว่าดิวเหมือนคนที่ดิวเคยไปดูดวงเขาบอกว่าดิวเป็นเหมือนแบบ คนที่เป็นไม่ใช่แค่ inspiration แต่เป็นคนที่มีจิตวิญญาณและจิตนึกที่สามารถสอนคนได้สามารถบอกเด็กๆบอกรุ่นน้องสามารถ ปรับเปลี่ยน พฤติกรรมบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์หรือแบบว่าเอาคำพูดพี่ดิวดีๆไปเป็นแบบแผนในชีวิตได้ ใช่ใช่มันจะเป็นแบบนั้น
มันจะมาเองเลยนะจากใจเลยนะ คำพูดแบบเนี้ย
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ฟ้าส่องสี
เดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวรวมวันเสาร์ทีเดียวเนาะวันนี้เอาเป็นแบบ relax relax นะครับวัน
น่ารักน่ารัก
ใช่ เรื่องอื่นๆคือรอวันเสาร์อย่างเดียวคือรอน้องมา พูดในไลฟ์แบบ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วกันคืออย่างน้อยๆแบบอย่างน้อยๆพี่ดิวถามหลังไมค์แล้วก็แบบว่าค่อยมาถามแบบ ค่อยมาเดี๋ยวพี่ดิวจะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้พี่ก็ขอเบรกไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยพี่แบบ ไม่รู้อ่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ย calm down ก่อนอยากให้ทุกคนแบบ อาบน้ำพักผ่อนก่อนเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้นอน 3-4 วันแล้ว ใช่ครับ ขอบคุณครับ ตามพี่ดิวมานานขอบคุณมากครับ
5 นาที
ขอบคุณมากเลยครับแฟนคลับโอ้1,500,000 ใจ 5 minutes อีก5 นาทีเหรอ
ใช่ค่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเอเมลอน
เอาไหมอ่ะเพลงเมลอนบีอยากให้ร้องเพลงเมลอนด้วยกันอ่ะ
ยั่วสุด
ชักแก้วไปแล้ววันลันตันลันตันตัน
แพ็ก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 
ขอบคุณครับ
เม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 
ใช่ครับเดี๋ยวเรื่องสัญญารอวันเสาร์ทีเดียวเนาะทุกคน
วันนี้ท้องฟ้าโปร่ง
ทุกคนไม่ต้องกลัวซื้อครีมไม่ได้นะอันนี้พูดตรงๆนะคือถ้าน้องขายของไม่ได้ เรื่องถ้าน้องมีแบบเรื่องราวแบบเกี่ยวกับแบบขายครีมไม่ได้พี่ก็จะหันกล้องมาหาพี่ดิวคนเดียวแล้วพี่ดิวจะขายทุกคนพร้อม support นะนี่พูดตรงๆนะก็คิดอยู่ว่าถ้าถามน้องแล้วมันแบบมีเรื่องนี้จริงๆพี่ดิวก็จะหันกล้องมาแค่ตัวพี่ดิวแล้วก็ขายของเองโดยที่ไม่ต้องไปแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใช่ใช่ใช่เอาอย่างนั้นเลยเพราะว่า พูดตรงๆนะพี่ดิวก็ไม่อยากให้ทุกคนดราม่าแล้วอ่ะ
เออเลี้ยวตรงนี้ลูก แม่นแม่นมันมีปลายเหลื่อมเลื่อม 1.9
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหนึ่งครั้งบ่พอ หูบ่คิดอยู่เสมอ ขีดเส้นใต้สองเส้น ใต้ชื่อย้ำใจอ่านเจอ คิดถึงพระคุณเสมอ เมื่อนึกเจอคำนี้ในใจ
จึงได้ไปมืดเถอะเนาะ
มืดมาก
เนื้อเขาเหลียวเห็นทางว่าลูก ขึ้นตรงแบบว่า
หมอลำขอนแก่นครับ
ข้างหน้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโศก
เออสีเรียวอยู่จ้าคนสวย
5
กี่โมงแล้วบี
นี่ค่ะค่ะ
1,600,000ใจ
ทุ่ม 23ค่ะ
ว้าว
ถูกต้อง
ทุกคนใครจะดูไลฟ์สดพี่ดิวขึ้นเวทีเนี่ย
ตุ้มตั้มแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้เปิดนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้เก็บบัตรนะเนี่ยใน TikTok เนี่ย ต้องเก็บบัตรป้าคนละ120ได้ไหม
เอามาดิครับ
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย ตายละ ติดตามมา8 ปีแล้วค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ว้าว แฟนคลับแป๊บหนึ่งนะ เหลือกี่นาที
เนี่ยหนึ่งนาทีถึงแล้ว
เนี่ยจะถึงแล้วค่ะ
1 minute
3 นาทีค่ะ
แป๊บหนึ่งที่เรามืดมาก
หนึ่งนาทีเนี่ย
ได้ยินเสียงตึมตั้ม
เสียงนกรุง
นกรุงมันโยกมัน
หัวจุกมันริก
เร็ก
จกควิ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 กจกริกริกริก พี่ดิวน่ารักจะตายใครเกลียดพี่ดิวนะอันนี้พูดตรงๆนะ
จะซ้ายมือ
ใครที่เกลียดพี่ดิวลงนะพูดตรงนะ ขอร้องไห้แล้วก็ขอแบบ
คือขวามือเลยเนาะ
ขอหอมแก้มได้ปะจริงๆคือเป็นคนที่คิดดีทำดีมากๆเลยนะแต่บางทีมันก็พลั้งเนาะเอาพูดตรงๆมันก็พลั้งเรื่องอารมณ์บ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย
เสาไฟฟ้านะลูก สื่อด้วยขึ้นจึกดึง เพื่อแถวนี้ป้าพักเกษตรหลายแห่ง
ฮะ
ป้าพักเกษตร
ขอบคุณครับ โอ้
จึมบะจึมบะ
ถ้ามอไซค์เดี๋ยวไม่มานะเปลี่ยว
ไม่มาค่ะ เอาจริง ถามจริงพูดจริง
เอาเป็นอย่างเจ้าอ่อนเจ้าเมาเหล่าติเอื้อย
ถามจริงตรงนี้ไหมลูก ขวา ปื๊ดตึมตั้ม
ตึมตาม
มารามตำตึบ
Let's go ไปเลยลูก แรงเลยอุ้ยอ๋อหลุม ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำได้อย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง
เนี่ย
มีมนุษย์คนไหนเกิดมาไม่เคยบ่นไม่เคยว่าไม่เคยด่าใครไหมครับ ไม่มี มีค่ะหนูค่ะ โอ้ถ้าหนูไม่เคยด่าใครพี่ไม่คบนะหนูไม่มี toxic ให้พี่เมาส์
เนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ ทางไม่ค่อยดีใช่ไหม คนบ้านเดียวกันแหละบีสักหนึ่งแมตช์
อืม
เพราะว่าจำได้แค่
จำได้แม่น
จริงๆพี่อยากร้องเพลงไอ้เนี่ย
เพลงอะไรครับผม
ลำแม่กอง อะไรนะ
อ๋อ
ขึ้นต้นด้วยอะไรนะบี
แอนนี่
ลำแม่กองอ่ะ ขึ้นต้นด้วย
ก็ฟังดูอยู่ดีล่ะ
ช่องนี้ช่องจริงนะครับติดตามได้นะ กดช่องกดติดตามได้นะครับ แต่อย่าตามติดนะพี่ย้ายบ้านมา3หลังแล้ว ตามได้อย่าตามติดนะบางคนแบบพี่ดิวหนูขอติดตามนะสรุปมาอยู่หน้าบ้านทุกวันเลยอ่ะไม่ได้นะ
รถใหญ่เข้าเยอะเนี่ยแล้วมันเป็นพื้นไอเนี้ยลูกรังอะ
อืม อันนี้เขาซ้อม เก่งนะ เขาซ้อมขึ้นเวทีจริง
โอ้เวทีสวยมาก
โหเวทีอลังการมากเวทีแบบว่า
โอ้โห
สะดุ้งทุกคนใครจะดูหมอลำกับพี่เอาพูดตรงๆ พูดดีๆกับพี่ก่อนอย่าเพิ่งด่าพี่ดี คนด่าพี่ดิวหัวใจทำด้วยอะไรอ่ะ เราพูดพอทุกคำเลยนะเราไม่เคยว่าใครเลยนะในไลน์เนี้ย
สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเอาคุยกันอยู่ข้างต้นพลอย
<laughs>
ไอ้สาบานล้มวันใจจอย
อ่ะ
ใจจอยกาแฟดอน
ให้ไอลงก่อนก็ได้
ใจจอย
อ่ะ
นี่แหละกระโปรง
น้อง live streaming
ได้ใช่ไหมเนี่ยคนเดียว
ฮะ
ไลฟ์ได้
เออไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์ได้หรือเปล่านะแฟนคลับ
ไม่ได้นะเนี่ยน้องบอกอยู่
ใช่เพราะว่าน้องมีกลุ่ม
ใช่เราก็ต้องปิด เราปิดดีกว่า คุณเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปอยู่ในไลฟ์กลุ่มเขาไง
ใช่ต้องไปตามแล้วแหละ
ใช่คุณเดี๋ยวต้องปิด
แต่อยากให้แฟนคลับได้เห็นเนาะ
ไม่ได้
มันเป็นการให้เกียรติน้อง
ใช่
มันคือการให้เกียรติน้อง
เดี๋ยวเราจะ VIP เกินไปไม่ได้
ใช่พี่ดิวต้องไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนี่ใช่
เดี๋ยวค่อย